อันนี้คือไผ่ ที่ขุดเอามาจากบ้านที่ฝรั่งเศสเนาะ มันก็งอกนะ แต่ทำยังไงจะเอามันออกมาได้อะ รอแป๊บเนาะ ผู้ช่วยไม่ได้ช่วยมาทำไม มาดูซิว่ามันได้กี่อัน อันเนี้ยที่แน่ๆอันเนี้ยงอก โปร่งแน่นอนอันเนี้ย เห็นไหมที่รากมันก็โปร่ง อันนี้ติด ชำได้ แต่ไออื่นนี่สิ ขุดมาสดิบดีเลยไม่รู้ไม่เคย อันนี้ก็น่าจะงอกอยู่นะ นี่ไง ตรงนี้มันงอกอะ น่าจะโอเคอยู่ น่าจะโปร่งอยู่ ไปสองอัน อันนี้ไม่มีตานะ แต่ว่ามันมี รากที่งอกออกมา ก็ลองดู อันนี้ก็ดูมีความหวังนะ เมื่อนานมาแล้วนะ ทัดเคยส่งไปที่สวีเดน แต่ตอนนั้นอ่ะ ทัดไม่รู้ เอ่อ ทัดก็ส่งไปแบบเปลือยๆอย่างนี้เลย แล้วมันก็ไม่รอด มันตาย แต่รอบเนี้ย บังเอิญว่าขุดมาแล้วมันมีดินติด มีดินติด ก็เลยเอาใส่มาทั้งดินทั้งอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งไปรษณีย์ เอาใส่รถมาเอง ปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าคงไม่รอดนะ มาถึงแล้วเห็นรากมันงอกแล้วเห็นไอ้ตัวหน่อมันโป่ง ก็เลยคิดว่าน่าจะรอดอยู่ อันนี้ก็มีตานะ ไผ่นี้ได้ทั้งหมดแปดอันเนาะ เนี่ยที่มัน มีแววว่าจะโปร่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมีหน่ออย่างเงี้ย เล็กๆ พอได้มีความหวัง แล้วก็รากมันก็งอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีอยู่แปดชิ้น มาดูกัน อันนี้คืออันที่โตแล้ว และไผ่ก็สูงขึ้น ไอ้ที่กำลังงอกก็งอก